พี่รักเดียวไหมคะ
พี่รักหนูไง
ผมชอบลูกสาวแม่ครับ ถ้าแม่รับสมัครลูกค้า
เพราะว่าอะไร
เพราะว่าน้องน่ารักนะ
ทำไมน่ารักขนาดนั้น
สวัสดีครับ
อยู่กับเราแฝดสยองครับผม วันนี้กลับมากับรายการ
สุ่มเดท
อีกแล้ว นี่คือไข่ทองคำที่พวกเราจะจับฉลากหาสาวเพื่อสุ่มสเปคหาสเปคมาเดทกับเราบนรถทั้งหมด
3 สเปค แล้ววันนี้นะครับที่เราไปก็ที่เดิมเลยก็คือม.กรุงเทพ
แต่วันนี้เปลี่ยนโลหน่อยเปลี่ยนเปิดคลิปที่บ้านบ้าง
มา
เพราะเดี๋ยวว่าเราจะไปหาที่หน้ามอบ้างไงรอบนี้ เราจอดรถปุ๊บสดใสเลย
ซัดใส่
อันนี้ไม่รอช้านะครับ เอาเลย อุ้ยขาล่าง
กูล็อกให้แล้วอันนั้นอ่ะกูรู้
เฮ้ยมีของ
กูรู้
กระโปรงพีท
ผมตรง
น่ารัก
ไม่เป็นไรผมตรงแล้วไป ถ้าเป็นผมรอนนะกูเคือง
แต่ต้องกระโปรงพีท
ต้องบอกก่อนนะว่าวันนี้เป็น EP ไหน
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
ใช่
ไม่รู้เลย
EP มึงตรงไหมหรือว่าตรงสเปคไหมเนี่ย
ตรงสเปคตรงพี่นี่แหละ
จริง
ทุกคนอาจจะ
อันนี้มันคือถูกต้องแล้วนะ
ใช่
กระโปรงพีทน่ารัก อันนี้คือถูกต้องแล้ว
แต่วันนี้มีเกมให้มึงเล่นนะ
นี่เหรอ
มี challenge เกมของมึงวันนี้คือพูดคำซ้ำจีบทั้งหมด 5 คำ5 ครั้ง
โอเค
หนึ่งคำทั้งหมด5 ครั้ง
หนึ่งคำต้องพูด 5 ครั้งในระยะเวลาที่อยู่บนรถ
5เลยเหรอ
ใช่คำที่มึงต้องพูดคือ น้องน่ารักนะ
อย่างนี้สบายเลย
น้องน่ารักนะ หนูน่ารักนะ ได้หมด
ได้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 
5 ครั้งอย่าให้น้องรู้ แล้วกูจะไปถามน้องตอนท้ายว่าในพูดคำซ้ำจีบเราคำไหนมากที่สุดอะไรอย่างนี้
โอเค
มึงทำให้น้องรู้ให้ได้ มึงต้องพูดคำนี้ย้ำ5 ครั้ง
ทำให้น้องรู้ให้ได้ย้ำเลยเหรอ
ใช่
โอเค
ต้องทำให้รู้ให้ได้ แต่มึงห้ามบอก
โอเคโอเค
โอเค
สำหรับวันนี้
ไปหากันเลยไหมล่ะ
ไปเลย
ขับรถไปเลยไหม
ไปหาอะไรไปมอก่อนไหม
ไปมอกันเลย
ไปเลย let's go
Let's go โบแผนของเรานี้คือเราจะมาบุกหน้ามอกันบ้าง
ยังไงซิเอา
บุกหน้ามอ
ก็เราจอดรถหน้ามอ
เราจอดรถหน้ามอไงเราอยากเปลี่ยน location
ไม่มีเหตุผลอะไรมากๆ
ถูกต้อง
อะไรมากมาย
ครับครับครับ
EP คุณต้องคัดสรรเลยนะ EP
นี่ผมเลยเหรอเนี่ย
ใช่ดิ
เดี๋ยวผมเป็นคนเลือกแล้วกันเนาะ
เออ
คนนี้ดีแล้วคุณก็เดินเข้าไปเลย
จิ้มเลยจิ้มเลย อยากได้คนไหนจิ้มเลยคำแปลกๆนะ เอาเลยหาเลย
เป็นไงแล้วถ้าสมมติจิ้มแล้วเขาไม่มาทำไง
เราก็เข้าแบบมีมารยาทสวัสดีครับ
สวัสดีครับสอนแล้วอันนี้
สวัสดีครับ
เอาไงต่อ
ใครยังครับ
มีแฟนยังครับเอ้ยต้องช่วยจำด้วยนะสวัสดีครับมีแฟนยังครับเนี่ยมันบอกกูเนี่ยเอาไงต่อ
แล้วก็สะดวกไหมครับ
สะดวกไหมไม่พีนะอันนี้ไปต่อ
เดี๋ยวตอนนี้ร้อนอ่ะเดี๋ยวเราเอ้ยว่าเราขึ้นไปตรงตึกเพชรดีกว่า
เพชรเลยเราไปทางนี้
คนเริ่มเยอะแล้วเดี๋ยวเราข้ามไปถนนก่อน
ว่าแต่ทางนี้คนเยอะนะ
เออคนเยอะอันไหนกูจะส่งมอบกล้องให้มึง
โอ้โหผมไม่ค่อย
แล้วมึงก็ดูเลยว่าคนไหนตรงสเปค
อันนี้ให้ผมเป็นคนหาเหรอ
ใช่อะไรนะโปงพีช
คนดี
โปงพีชน่ารัก
เฮ้ยคนดู
ผมตรง
คนดูต้อง
ก็เยอะนะเยอะ
ก็เต็มเลยเนี่ย
เต็มที่เดินอยู่
ขาวๆแต่ว่า
น่ารักทุกคนอ่ะจริงอ่ะ
อันนี้พีชยาวได้ไหมพีชยาว
ยาวได้นะนับได้อย่างนี้นับ
แต่ผมไม่ชอบไงผมไม่ชอบ
โอ้ต้องชอบด้วยใช่ไหมหาดีกว่า
สวัสดีครับทุกคนกูเป็นคนหานี่มันแปลกๆนะ
อะ
ปกติโบ๊ทต้องเป็นคนหา
เอ้าก็มันเป็น EP มึงอ่ะมึงก็เรียกร้องกันมาในที่นี้กูยอมให้แล้วก็เนี่ยไม่ชินกันไงหรือจะ
ไม่ค่อยชิน
สลับเป็นกูไหม
สลับเป็นคุณก็ได้นะอันนี้ผมชอบเลย
โอ้
ผมชอบดู
ยอม ผมไม่ชอบอะไรที่คุณยอมผมง่ายๆผมไม่ชอบ
ผมชอบดูคุณลง
เฮ้ย มึงเห็นที่เดินอยู่ตรงนั้นไหม
เฮ้ย
มึงเห็นไหม
เห็นอยู่เดินคนเดียวอันนี้กำลังกลับห้อง
มึงเห็นข้างหลัง เฮ้ยชาร์จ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 เลย
ชาร์จเลยเหรอ
ชาร์จชาร์จชาร์จเปล่าวะยอมเปล่าแล้ว
ถึงหน้าหมอแล้ว
เดี๋ยวก็ออกนอกมอแล้วนะ แบบนี้
สวัสดีครับ
อยากจะเข้าไปทักทาย say hi แต่กลัวว่าเธอจะ say no
อันนี้เราว่างไหมเนี่ย
กำลังจะกลับ
กลับที่ไหนอะมานั่งว่างไหมนั่งรถเล่นกับพี่ก่อนไหมเนี่ย
ตอนนี้เหรอคะ
ได้ไหม เฮ้ยคุณมาด้วยดิเขากลัว
ผม รีบวิ่งมาเลยอ่ะตามไม่ทัน
คือผมเห็นแค่กระโปรงพีชผมไม่เห็นหน้าว่าคมไม่คมผมวิ่งมาก่อนละ
อ๋อ เอ้ยน้องเขาชื่ออะไรเนี่ยถามชื่อยัง
ถามบนรถไม่ใช่เหรอ
อ๋อถามมารถเนาะ
เดี๋ยวคุณไม่ตรงคอนเซ็ปต์เนี่ย
บอกน้องยังว่าจะทำอะไรเนี่ยวิ่งมาเนี่ย
จะพาไปนั่งรถเล่น
อ๋อว่างไหมครับน้องว่างไหม
ว่างไหมครับ
ว่างค่ะว่างกำลังจะกลับ
ว่างก็นี่อ๋อกำลังจะกลับแล้วโอ้ยดีนะมึงรีบวิ่งมาไม่งั้นน้องเดินออกไปแล้วนะ
เฮียเดชบุญดวงมัน่ดีไงอันเนี้ย
ใช
ผมลิขิตหรือเปล่าผมลิขิตหรือเปล่าอันนี้
ผมลิขิต
ตกลงคือพรหมลิขิตใช่ไหม
บอกก่อนว่าเราถ่าย YouTube พี่ถ่ายช่อง YouTube อยู่
โอเค
จะพาไปนั่งรถเล่นพูดคุยเล่นบนรถอยู่ในมออย่างเดียว
ได้
สักครึ่งชั่วโมง ว่างไหมครับ
ว่างค่ะว่าง
แล้วจะไปต่อส่งต่อไหม
ไม่คราวนี้เราอยู่แค่ในมอแล้วคุณทำนิสัยแบบนั้นดิ อยู่แค่ในมอเสียใจอ๋อเสียใจ
เหี้ยเจ้าของช่องนี่ โอเคโอเคเดี๋ยวเราพาน้องไปนั่งรถเล่นเขายอมแล้ว
ไม่ถามชื่อก่อนด้วยก่อนจะถามบนรถ
ไม่ถามจะไปถามบนรถ
ถามรถอย่างเดียวโอเคไป
ใช่
งั้นไปที่รถเลยดีกว่า
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
เอาแนะนำตัวก่อนเราชื่ออะไร
สวัสดีค่ะชื่อชาครีมค่ะ
ชื่อชาครีม
ใช
อ่า
สองพยางค์เลยชาครีมเพื่อนเรียกว่าเพื่อนเรียกสั้นๆไหมว่าครีมอะไรเงี้ยหรือว่าเรียก
เออ
ก็มีเรียกแบบครีมเรียก
ชาครีมเลย
เฮ้ยเฮีย
ชาเฉยๆก็มี
ไปเลี้ยว
เอ็นเพื่อนพี่ไม่งงรถพี่อยู่
ไม่เป็นไรค่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยมาทุกคนปลอดภัยแน่นอนน้อง
อะไร
ปลอดภัยครับอันเนี้ย
เชื่อใจค่ะ
แค่ถามชื่อว่าน้องก็แบบ
โอเคน้องชายครีมเรียนคณะอะไรครับ
เรียนนิเทศค่ะ
นิเทศ
ใช่
นิเทศนี่สาขาอะไร
เรียน broadcast ค่ะ
บอดแคสต์อันนี้เราอยู่ปีอะไรแล้วครับ
ขึ้นปีสาม
ปีสาม
ปีสาม่
ใช
แต่พี่ปีสามนี่น่ารักนะ
แล้วพี่ปี อ๋อพี่ปีสามนี่น่ารักนะแล้วน้องปีอะไรครับน้องไหน
น้องในปี
ปีหนึ่ง
หนึ่งครับ
อ๋อปีหนึ่งใช่ไหม
ใช่
แล้วอยู่ปีสามนี่ไม่ใช่เฟชชี่ไม่ใช่เฟชชี่แล้วเคยเห็นกันผ่านๆในมอบ้างไหม
ไม่ใช่
ใช่
เคยเห็นนะคะเคยเห็น
เจอพวกพี่ใช่ไหม
เจอพวกพี่นะ
เอ้ยแต่ว่าหนูไม่ได้เคยเห็นแค่ที่มอเคยเห็นพวกพี่อยู่ร้านหมูปิ้ง
หมูปิ้ง
ร้านหมูปิ้ง
สามคนเลย
สาม
ฮะ
ที่ว่าอยู่พัม
คนเลยเหรอ หมูปิ้งข้างหน้านี่ใช่
ตอนเช้าเหรอ
ใช
ไหม่
อ๋อ
โอ้
เราเจอกันตอนเวลานั้นเลยเหรอตี 4ตี 5เลยนะ
ใช่ค่ะเพราะว่าหนูยังไม่นอน
ใช่หรอหมูปิ้งหน้าเบอร์นะ
แล้วกินหมูปิ้งนี่เวลานั้นก็ต้องมีแบบตี 4ตี 5นะกินหมูปิ้งกัน
ใช่ใช่ค่ะตอนนั้น
แสดงว่าเป็นคนนอนดึก
ตี 5ไม่นอนค่ะ
น้องตื่นแล้วน้องตื่นแล้ว
เอาไม่นอน
หนูยังไม่นอน
อ๋อไม่นอนเลยเหรอ
ไม่นอน
หนูยังไม่นอน
ไม่นอนทำอะไร
เลยเหรอ
ใช
ตอนดึกดึกดื่นดื่นไม่นอน
่ เล่นโทรศัพท์เรื่อย
เฮ้ยเล่นโทรศัพท์ถึงเช้าอย่างนี้แสดงว่าอะไร
แสดงว่ายังไง
คุยกับใครหรือเปล่า
เออ
ๆไม่ได้คุยกับใครค่ะ
เล่นถึงเช้า อ๋
ใช่
ดีอะ
อไม่คุย
ดูหนังดูซีรีส์อะไรอย่างงี้
โอ้แสดงว่ากล้องร่วง
แล้วไม่คุยกับฟงกับแฟนเหรอ
ไม่มีค่ะไม่มี
ขอหยิบแป๊บนึง
ถึงไหนแล้วเมื่อกี้กล้องร่วง
เมื่อกี้กูกำลังถามเลยว่าตอบแชทฟงตอบแชทแฟนหรือเปล่าน้องบอกไม่มี
ถึง
เฮ้ย
ไม่มีค่ะ
ขอหยิบแป๊บนึง
ไม่มีแฟน
ใช่
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ยืนอยู่ตรงนี้โสดมากเลยทักมาจีบได้นะ
ดีจังเลยแล้วปกตินี่แบบไปดงไปเดทนี่แบบ มีคนขับรถให้ไหมครับ
เฮ้ย
ไม่มีค่ะคนพิเดตก็ไม่มี
คนน่ารักอย่างหนูไม่มีแฟนได้ไง
ง่ายวันนี้มีแล้วนี่ไง
วันนี้มีแล้วนี่ไง
นี่
สบตาทั้งชีวิต น้องจะคิด
มัดมือชกเดทอันนี้มัดมือชก
เย็บเป็นหนึ่งหมัด
ขับรถดีมากเลยค่ะ
จริงปะเนี่ย
เฮ้ย
ใช่
เมื่อกี้
พี่ว่าไม่ใช่นะ
กล้องพี่ยังร่วงอยู่เลยนะ
เฮ้ย
เฮ้ยขับรถนิ่มมากเลยว่ะ
ทำไมน้องชมแปลก
เอ้ยน้องไปชนหรือเปล่า
ไม่ไม่ค่ะ
ไม่แล้วแบบว่าไปดงไปเดทกับแฟนนี่ฟังเพลงอะไรบนรถอะ
ๆเฮ้ยโอ้
เออ อันนี้อยากรู้เอา
ถามเพลงอะไร
เออพี่จะได้
ไม่มีค่ะหนูไม่มีแฟนจริง
ไม่มี เขาไม่มีอ่ะ
ไม่มีแฟนอันนี้รู้แต่ว่าเพล
ๆใช่
เวลาไปเดท
ง เออชอบฟังอะไร
ชอบฟังเพลง
ชอบฟังเพลงรักค่ะ
ใช่ไหมน้องเลยน่ารัก
ชิบปุงเลยไม่เจอแล้วผมโคตรคิดถึงเลย
เกี่ยวอะไรเนี่ย
โอ้มึงเข้า
เข้าอย่างนี้เลยเหรอ
กูก็ ใช่ไง ปกตินี่มามอนี่มาทำอะไรที่มอบ้าง
ก็มาเรียนแล้วก็มาซ้อมค่ะ
ซ้อมอะไร
ซ้อมอะไรครับ
ซ้อมลีดค่ะ
อ๋อเป็นลีดด้วย
อุ้ยซ้อมล
ใช่ค่ะ
ี
ลีดของอะไรครับ
เออเป็นลีดนิเทศค่ะ
ลีดนิเทศ
อ๋อ ดีประเทศเหรอ
ใช่ค่ะ ใช่
ทีนี้เราก็รู้จักนี่สิ
พี่เคยสุ่มเดท
เบลล่า
รู้จักค่ะเป็นรุ่นพี่หนู
อ๋อเนี่ยเคยมาออกรายการพี่แล้วนะ
ใช่ใช่พี่เวล่า
อ๋อเราเคยดูด้วย
เคยเห็นเหรอเคย
เคยดูค่ะเคยดู
เห็นไหม โอ้ย
แล้วเป็นลีดอย่างนี้แบบตอนมปลายนี่ก็ต้องเรียนนาฏศิลป์ใช่ไหม
ฮะ
ฮะ
เอามึงว่าอะไรยังไงอะไรยังไง
ไม่ไม่ค่ะ ไม่ต้องเรียนค่ะ
แล้วเราเคยเรียนนาฏศิลป์ไหม
อ๋อ
เคยเรียนค่ะ
อย่างนี้ก็จีบได้ดิ
โอ้ย
ชอบเธอได้หรือเปล่า
อันนี้ได้ไหมเนี่ย
จีบได้ค่ะ
โอเคโอเค
จีบได้
แต่น้องมันไปบอกว่าไม่เรียน
ไม่
ไม่เรียนตอนแรก
ก็ได้
สเปคเราเป็นไงครับ
สเปคเหรอคะก็ชอบคนแบบใส่กางเกงยีน
ใช่ ใส่กางเกงยีนวันนี้ไม่ได้ใส่กางเกงยีนด้วย
ใช่
ยังไงต่อ
อ๋อไม่ใส่กางเกงยีน
ใช่
อันนี้สแล็กอันนี้สแล็กอ๋อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะกางเกงอะไรก็ได้
อ่า
แต่ชอบคนใส่เสื้อดำ
อ๋อ
อ๋อ
อืมแบบ
เฮ้ยพี่ก็ใส่นะข้างหลัง
ใส่ต่างหูอะไรอย่างงี้
อ๋อใส่ตำหูด้วยโอ้
ใช
เสื้อ่ดำนี่ต้องจำ
คาดแว่นคาดแว่น
ครับ
ถ้าเปลี่ยน
ไอ้นั่นพวงอะไรพวงอะไรก่อน
ไม่ถ้าเปลี่ยน เป็นใส่แว่นได้ไหม
ได้ค่ะได
พวงเปลี่ยนแล้ว
้
โอ้โห ว่าไม่ใช่แล้วไม่เอาสเปคเราจริงๆเป็นไงสเปคจริง
อ่าสเปคจริงๆสเปคจริงๆใช่ไหมคะ
เพื่อ หนุ่มที่จะเข้ามาจีบแบบเพื่อนพี่
ก็
ๆเออ
ก็ชอบแบบคนหน้าคมๆอะไรอย่างงี้
หน้าคม
ใช่ค่ะ
คมไหมวะเพื่อน
แล้วก็ตัวสูงสูงกว่าหนู
เอ้ยแต่ว่าพี่ก็สูงกว่าเราด้วยนะ
สูงกว่านะสูงกว่าผ่านแล้วนะ
อันนี้ก็เข้าอยู่นะสเปคจริงๆก็ได้อยู่
ผ่านข้อสองนะ
นี่ไง
หนูชอบแบบพิมพ์สูง
ผมชอบลูกสาวแม่ครับถ้าแม่รับสมัครลูกเขย
อ๋ออันนั้นหน้าเขาคมอยู่นะ
คมหน้าคมหน้าคม
ใช่ใช่ชอบแบบนั้น
คม
แสดงว่า น้องไม่ชอบหนุ่มตี๋ครับชอบหนุ่มคมเข้มคิ้วเข้มดังโด่ง
ใช่ ใช่ค่ะ
โอ้ดีอ่ะ
คิ้วเข้มดังโด่ง อะไรมันจะตรงขนาดนั้นล่ะแล้วนิสัยล่ะนิสัย
เออ นิสัย
ชอบแบบคนที่เข้าใจเรา
มีเรื่องอะไรที่พี่ยังไม่เข้าใจไหมเนี่ยเดี๋ยวจะได้ถามให้เข้าใจไง
เฮ้ย
เข้าใจทุกเรื่องเลยค่ะ
อ๋อ อันนี้ดีกว่าไอ้นาฏศิลป์นะเมื่อกี้สเปคที่ชอบไปละ มาสเปคที่แบบว่าผู้ชายที่แบบมีนิสัยแบบเนี้ยแล้วเราไม่โอเคเลยไม่เอาแน่นอน
แบบงี่เง่าอะไรอย่างเงี้ย
งี่เง่า
งี่เง่ามากๆใช่
มากๆอะเนาะ ได้ไหมล่ะ
เราเคยเจอเหรอหรือว่า
เออ
ก็แบบ ก็เคยเจอ
ประสบการณ์
<laughs> เคยเจอ
เคยเหรอ
เจอประสบการณ์โดยตรง
ใช่ค่ะ ก็ไม่โอเค
อยู่ปี 3นี่ยังซ้อมอยู่ไหมตอนนี้
แล้วก็ เป็นรุ่นสอนก็คือสอนน้องรุ่นต่อไปค่ะ
อ๋อ เขาคัดเลือกหรือยังตอนนี้ปัจจุบัน
คัดแล้วค่ะติดเข้ามาแล้วค่ะใช่ค่ะ
คัดเรียบร้อยแล้ว
ไม่แล้วน้องเขาน่ารักแบบเราหรือเปล่า
น่ารักเยอะมากเลยนะคะ
อ๋อ โอเคโอเค
งานอดิเรกไม่มีเลยครับทำอะไร
เอองานอดิเรกเป็น
นอกจากซ้อมลีด
ก็ตัดคลิป
เล่นเกม
เฮ้ย
ใช่ค่ะ
เฮ้ย
อาชีพเหรอ
หนูแบบตัดคลิปลง TikTok อะไรอย่างงี้
อ๋อทำ TikTok ด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะแต่ลงไม่ลง TikTok แอคลีด
แอคทีอ๋อ
อ๋อเป็น active อุ้ยไหนช่วยน้องตัดคลิปไป
ได้ครับ
ฝากเลยฝาก
ฝาก
เออฝาก
TikTok ลีดอ่ะ
ฝาก TikTok เลยฝาก
TikTok อะไร
อ๋อ
TikTok
พูดเลยครับพูดเลยครับ
ฝาก TikTok กรีดด้วยนะคะ limited.eu ค่ะ
เออ
IG ก็เหมือนกันค่ะ
แล้ว IG เราล่ะ
เฮ้ยอันนี้นอกเรื่องนะ
<laughs> IG เราก็ฝากได้นะ
อ่า
ฝากใส่โทรศัพท์พี่ก็ได้พี่ได้กดฟอร์ถูกไง
IG sha__cream ค่ะ
โอ้
แล้ววันนี้พี่แบบมาทำอะไรกันคะที่บอก
อ๋อเพื่อนพี่มาหาสาวล้วนๆ
ก็คือ อ๋อ
พี่มาหาสาวแบบเรานี่แหละน้องนี่น่ารักนะ
ทำไมอ่ะ
นี่ฟังเลย ฟังไว้นะครับคำเนี้ยอันนี้พี่ช่วยละ เฮ้ยเราจะให้แขกรับเชิญเราแพ้ไม่ได้นะเว้ยเอาจริงๆอะ
อ๋อ มึงก็จะ spoil อย่างนี้เลย
ใช่
เกมอะไรคะ
เห็นเวลาน้องอยากรู้ละ
เอ้ยเดี๋ยวน้องไม่รู้
น้องยังไม่รู้เดี๋ยวค่อยบอกให้น้องคิดดีกว่าว่าสาวคนเนี้ยรู้ใครดูเจ้าชู้ที่สุด
เห็นเวลา ใช่อะ คือไม่ต้องไม่ใช่พี่แล้วล่ะ
ลุกดูเจ้าชู้
ลองดูลองดู จะไม่ใช่กูได้ยังไง
ดูจากแวว
ชี้ได้เลยครับ
พี่นี่น่าจะรักจริง
หน้าบ่หล่อแต่ฮักจริงอย่าเป็นไม้ดาลิงของน้องได้
หนูว่าพี่สองคนนะเจ้าชู้แต่ว่า
สักคนอ่ะสักคน
พี่บาสเอ้ยพี่โบ๊ทน่าจะดูเจ้าชู้ป่ะ
แล้วเดี๋ยวคนไหนโบ๊ท
คนไหนคนไหนพี่โบ๊ท
โอ้ยตาย
อันนี้บาสนะอันนี้บาสนี่โบ๊ทนะ
ตายตาย
อ่าพี่บาสใช่
พี่เจ้าชู้กว่า
อ่า
ใช่
ใช่เห็นปะใครก็ดูออกเว้ย
ดูแบบดูลุกดูภายนอกใช่
อ๋อดูจากลุกดูจากลุกอ่ะ
อ๋อ
ครับแล้วหลีดนิเทศนี่เขาซ้อมกันตรงนี้ป่ะครับครับซ้อมตรงนี้เลย
ใช่
เย็นๆน่าจะเดินมาเดินดูเล่น
เขาซ้อมไหมวันนี้เขาซ้อมไหมครับเนี่ย
ได้ได้ซ้อมค่ะเดินดูได้นะคะ
ซ้อมด้วยเหรอ ซ้อมกี่โมงครับ
ตอนเริ่มประมาณ5 โมงค่ะ
แล้วเราไปไหม
5 โมง
ไปค่ะไปดูน้องค่ะ
อ๋อไปดูน้อง
อ๋อแซวเมื่อกี้เรากำลังจะกลับห้องไปแบบว่าเปลี่ยนชุดมาดูน้อง
ใช่ใช่ค่ะ
แต่ชุดนี้ก็ดีนะ
เอ้ยเต้น
ชุดนี้แบบ
ไอ้เพราะว่าน้องเขาก็น่ารักนะ
เกี่ยวอะไรอ่ะ
กูไม่รู้เหมือนกันกู
ซ้อมอ่ะใช่ป่ะเวลาซ้อมมันก็ต้องใส่ชุดแบบว่า
ใช่มาใส่
เอ
ยืดหยุ่นหน่อย
ชุดนี้ชุดนี้ไม่ได้
อยืดหยุ่นนิดนึงเฮ้ยเฮีย
จะใส่กระโปรงมันไม่ได้อ่ะ
เลี้ยวเข้าไปเลี้ยวเข้าไปเลี้ยวเข้าไปวนในนี้แหละ
กู
ฝนไม่ได้ตกนะมึงอย่าเพิ่งปัดน้ำฝน
เอาไฟเลี้ยวมันอยู่ฝั่งนี้ไม่ใช่เหรอ
เอาไฟเลี้ยวอยู่ฝั่งนี้อันนั้นปัดน้ำฝน
หนักหนักทั้งคู่เลย
เฮ้ยมาถึงเรื่องลีดดีกว่าซ้อมหนักไหมครับ
ได้นะคะไม่หนักค่ะไม่หนักมากสำหรับบางคน
ไม่หนักหรอหรือว่าเราชินแล้ว
ชินแล้วค่ะแต่แรกๆหนักเพราะว่าต้องปรับตัวเยอะ
ใช่ไหม แรกๆหนัก วันละกี่ชั่วโมงครับซ้อม
อาจจะ
38
แล้วแต่งานค่ะ บางวันก็แบบ2-3 ชั่วโมง
มีเคยท้อบ้างไหมเป็นลีด
ท้อค่ะท้อมาก
เฮ้ยเคยแบบว่าอยากมีคนมาปลอบไหมล่ะ
อยากมีคนมาคอยปลอบใจอยู่
ใช่ไหมเสื้อดำได้ไหมเนี่ยสอบจบปลอบใจ
ได
แต่ที่น้องพูดมาสเปกอะเสื้อดำหน้า
้
เอ้ย
คม
ไม่เขาก็พูดเอาใจเฉยๆเอาคลิปไ
อ่า
กูก็ได้นะอันจริงอะกูก็เสื้อดำนะ
ง เออ
เห็นไหม
แต่
แว่นข้างหลังกูก็คาดได้
เอออันนี้พี่ก็ว่าใช่นะ
เห็นไหม กูเสียบเลยนะ
แต่ว่าหนูอะชอบคนรักเดียว
แบบพี่ได้ไหมรักเดียวไหมทรงเนี้ย
ถูก
พี่รักเดียวไหมคะ
ก็พี่รักหนูไง
ผมชอบลูกสาวแม่ครับถ้าแม่รับสมัครลูกค้า
เพราะว่าอะไร
นะพี่ เพราะว่าน้องน่ารักนะ
ทำไมน่ารักขนาดนั้น
พูดไม่พักเลยว่า ชมไม่พักเกิดแล้วมั่งวันเนี้ย
เฮ้ยไม่รู้อ่ะเกินไม่เกินอ่ะเราทำ TikTok ช่องลีดแล้วทำ TikTok ตัวเองไหม
เออ
มี TikTok ตัวเอง
มี TikTok ตัวเองด้วย
เล่นเล่นด้วยใช่ไหม
แต่ว่า เล่นค่ะ
เดี๋ยวพี่ให้แปะไว้ท้ายคลิปได้ไหม
ได้ค่ะได้
ทั้ง TikTok IG โซเชียลทุกอย่าง
โอเคค่ะ ได้ค่ะ
ควรไม่พัก
เฮ้ยพาน้องเขาไปหาอะไรกินไหมล่ะ
ใช่แบบของหวานชอบกินไหมครับ
ฮะ น้องเขาชอบคนใส่ใจอ่ะ
อ่า
เออ
น้องชอบกินอะไรครับ
ก็แบบปกติชอบซื้อแบบน้ำชานมอะไรอย่างเงี้ย
ชานม
ชอบชานมไข่มุก่
ใช
เฮ้ยไอ้นายก็ชอบนี่ชานมไข่มุก
ครับชอบชานมไข่มุก
ไอ้นายชอบชาอะไรชอบนายชอบอะไร
อ๋อผมไม่ชอบชานมชอบชาครีมได้ไหมครับเนี่ย
รู้ว่าแถวนี้มันอันตราย Baby ฉันแค่อยากจะรู้จะมาจากไหน
น้องอ่ะรู้ทันแล้วแต่กูพูดแล้ว
ข้างหลังไวกว่าจริงอ่ะเพราะว่าอะไรทำไมถึงชอบชาครีม
ได้ยินอยู่พี่
เพราะว่าชาครีมน่ารักนะ
เออ
อ่า
น่ารักน่ารัก
ใช่ไหม
หมายถึงพี่หมายถึงพี่
คนมันรอเธอมาตั้งนานข้างเดียวแค่อยากจะเกี่ยวเธอมา
เฮ้ยไม่ใช่มึงจับพวงมาลัยก่อนพาน้องเขาไปกิน ชานมดีกว่า
ใช่ไหม
ใช่แล้วมึงกินอะไร
อืม
กินไอติม
กินไอติม
ทำไม
ส่งอะไรไปแม่งโยนทิ้งหมดเลยเว้ยเอ้ยเรามาเฉลยเกมน้องดีกว่า
เออ
คือพี่ได้มอบภารกิจไอ้ไหนไปคือเกมพูดคำซ้ำจีบตั้งแต่ขึ้นรถมาเนี่ยไอ้ไหนพูดคำไหนมากที่สุด
อ่า
พี่จะถาม
ง่ายเลย
นี่
แล้วหนูไม่ได้สังเกตเลย
อ้าว
นี่แหละนี่แหละ
แล้วเราไปสังเกตว่าวนรอบมอกี่รอบ
ใช่คำซ้ำที่มันพูดบ่อยที่สุด
วันนี้
น่ารักไหมคะ
อุ้ย
ใกล้เคียง
ใกล้เคียงนะอีกนิดนึงอ่ะพี่ใบให้อีกนิดนึง
ใกล้เคียง มีคำว่าน่ารักแต่น่ารักก็ถือว่าตอบถูกแล้วนะ
เราถูกแล้วแต่
ถือว่าถูกแล้วนะ
เผื่อเป๊ะไงเพราะนั้นมันพูดย้ำไง
อ่า
ไอ้นั้นเฉลยสิ
ใช่ว่า คือคำที่พี่ได้มานะใช่ไหมเนี่ยคุณน้องนี่น่ารักนะ
ใช่
ใช่ปะ
น้องน่ารักนะ
ถูกปะวะ
ไม่กูให้เขาว่าหนูนี่น่ารักนะแต่
น้อง
เอ้าใช่เห
มันพูด
อ๋อหนู
รอ
น้องนี่น่ารักนะ
เอ้า เหรอขอโทษนะพี่ไม่ได้ตั้งใจ
แต่จริงๆอ่ะน้องเขาชนะนะแต่ไหนมันทำผิดนะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ผิดทุกคำอ่ะแต่กูเน้นคำว่าน่ารักนะ
อ่า
คือมันเป็นคำที่กูสั่งให้พูดหรือว่าคิดเองหรือว่าแบบว่าน้องเขาน่ารักจริง
อันนี้จากใจพี่เลย
จากใจเลยอ๋อโอ้ยโอเคครับเอาเป็นว่าเดี๋ยว
ใช่ครับ เฮ้ยยังไม่เดี๋ยวเขาถามหน่อยแบบคำถามสุดท้ายเลยแบบก่อนลงรถเนี่ย
เอาถามเอา ยังไง
คิดว่าคนเราจะตกหลุมรักกันบนรถได้ไหม
เฮ้ย
ได้ค่ะได้
ได้เลยโอ้โห
ได้เพราะหนูก็ตกหลุมรักไปแล้วเพราะหนูก็ตกหลุมรักไปแล้ว
ยัง
ตกหลุมรักเธอคือจังจังแพ้เลยเต็ม
ตกหลุมรักคนข้างหน้า
อ่า
โอ้คนข้างหน้าคือ
แล้วไป
อ้าว
ใครอ่ะ
จะพูดอย่างนี้พี่ก็มีหวังนะครับวันเนี้ย
เราเลย
มาเราพาน้องไปหาอะไรกินกันดีกว่า
ลงไปหาอะไรกินเสร็จปุ๊บพี่จะชวนเล่น spy คนละคำ
ใช
อ่
่
เคยเห็นบ้างผ่านตาใน
า
TikTok บ้างไหม
เคยเห็นค่ะ
นั่นแหละ
สปาย
พี่จะชวนเราเล่นแล้วกติกาคือเราสามารถพูดได้แค่คำเดียว
โอเคค่ะแต่หนูเล่นไม่ค่อยเก่งนะคะ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยว
อะไรเพื่อนพี่มันยอมแพ้ให้ได้
เราอาจจะได้เป็น spy ก็ได้นะใครก็จะไปรู้เพราะว่าพี่สุ่ม
โอเค โอเคค่ะ
เอาละครับผมตอนนี้เราก็ลงมาที่ข้างล่างแล้วจะพาน้องชาครีม
มากินชานม
มากิน ชานมอ่า
นี่ทางนี้ทางนี้เอาแสงทางนี้เออทางนี้
แต่ว่าน้องชาครีมอยากกินชานมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
พูดพออย่างนี้พูดพออย่างนี้เป็นไง
เฮ้ยกิน อันนี้ก็สเปคอีกอันหนึ่ง
อ๋อ
ไป
อยากกินอะไรจิ้มเลย
จิ้มพี่ได้ไหม
แต่ว่าเพื่อนพี่มันโอ้ยโอ้ยน้องจิ้มนะน้องจิ้มแต่น้อง
งั้นไม่ต้องไม่เอาแล้วครับ
ทำอย่างนี้
ไม่เอา
น้องทำอย่างนี้ ไม่ใช่ไหมฮะ
เอาสั่งเลยเดี๋ยวทำกินเลย
เอาชานมไต้หวัน ใส่ไข่มุกไหมคะ ไม่ใส่ค่ะ
อ่าอุ้ยเลี้ยงน้องคนเดียวนะแต่มึงไม่เลี้ยง
โอ้เพื่อนพี่ป่าแล้วเนี่ย
ป่าไหนเหรอ
เออแต่เดี๋ยวมาเก็บตังค์ที่เพื่อนนะ
มาค่ะ
ไอชานมหวานไหมเนี่ยหวานไหมครับ
จะรู้ได้ไงยังไม่เคยกินเลย
ชานมหวานไหมครับพี่ โอเคหวานแล้วเนาะไม่ต้องเติมแล้วความหวานละ
แต่มันมีธรรมเนียมนะเอาจริงรายการเนี้ย
ธรรมเนียม
ต้องแบบว่า มีของกินนะมันก็ต้อง
กูทุกรอบ
ไขว้แขนกินอ่ะดูอ่ะ
รอบที่แล้วก็ทำนะแต่ว่าอันนี้จะพิเศษกว่ารอบที่แล้ว
เออทำไม
เพราะว่า เป็นชาครีมไง
พี่ให้โอกาสคิดใหม่ว่าใครเจ้าชู้สุด
ไม่พี่ก็เล่นตาม
อาจจะ
บท
อ๋อ
ขี้เล่นเฉย
น้องขี้เล่นแต่รักจริงนะทรงนี้รักจริงน้ำมาแล้ว
ใช่ ครับผม เป็นชายแท้มันต้องดีครับ
ใช่แท้ อ๋อ
ชายสุภาพบุรุษ
นี่ผมไปเอาอุปกรณ์มาให้คุณ
ชายแท้ อะไรครับพี่โอ้ยเดี๋ยวขอร้อนได้ไหมอุ้ยนี่คุณรู้มากรู้งานเนี่ย
นี่เลย เป็นไง เออ
นี่น้ำเขาในน้ำผมน้ำคุณถือเองผมไม่สนอ่ะ
นะใช่ ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ
ลำเอียงไง
ลำเอียงลำเอียงลำเอียงไง
อะไรอ่ะ
โอเค
วันทุกวันพฤหัสนี้มันก็ดีนะ เหมือนได้มาออก คลิปออกอะไรผมก็ชอบนะ
แล้วผมเอาอุปกรณ์มาให้คุณแล้วคุณทำยังไง
ร้อนไหมครับเนี่ย
นี่เป็นไง
โอ้ยแต่ว่า
ๆเย็นเลย
เอาใจใส่
พี่ก็ร้อนแต่ว่าพี่ก็ร้อนเหมือนกัน
<laughs>
เฮ้ยเดี๋ยว
ร้อนว่ะเฮีย
ไม่มันก็เย็นของกูไปเดี๋ยวผมตั้งให้น้องเขาดีกว่า
ดูดิว่ามันจะทำตามธรรมเนียมไหม
ไม่เดี๋ยวผมแก้หลอดก่อน โอ้ยเดี๋ยวพี่จิ้มให้เอ้ย
ฮะอะไรนะ
พี่ นี่ให้ครับเจาะให้เป็นสุภาพบุรุษ
โอ้ยโอ้ย
ครับ
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งกินนะเดี๋ยวเรากินพร้อมกันดีกว่า ดูเจ้าชู้กันไปเว้ยไม่ชอบเลยว่ะลุงเนี่ย
ไม่มันไม่ใช่มันคือธรรมเนียม
ทำเนี่ยเหรอ ให้น้องมาทำอะไรอย่างนี้วะไอ้โฟน
แต่มัน น้ำมันหวานขึ้นนะ
ตั้งหูสวยนะครับเนี่ย
เฮ้ยโอ้มองต่างหู ระวังต่างหูหายนะเพื่อนพี่ชอบขโมย
ขโมยเลยเหรอ
ขโมยโคตรแย่อันนี้ เอาเป็นว่า เดี๋ยวเราไปส่งน้องกลับก่อน แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่หลังมอต่อเท้าเรื่อง
คลิปนี้ก็จบแล้ว
จบแล้ว
แต่ผมต้องเลิกกับน้องแล้วไงสมเด็จเอ้ยไม่ได้เลิกไม่ได้เป็นแฟนกันดีกว่า
ยังแค่เดทกัน
โอ้ มีคลิปให้ผมไปเป็นแฟนกันไหม
ไม่มีจบแล้วก็เลยจะแยกย้ายกันตรงนี้เลยจบแล้ว
ไม่มีเนาะ เศร้าเลย
จบความสัมพันธ์ละเป็นแค่พี่น้องกันก็พอ
ไม่
อุ้ยเจ็บเหี้ยคำนี้ ให้น้องฝากผลงานวาร์ปทิ้งท้ายหน่อยครับ IG TikTok
ฝากติดตามดีดนิเทศด้วยนะคะดีดนิเทศ .bu ทั้ง TikTok แล้วก็ IG ค่ะ แล้วก็ของหนูจะเป็น sha__cream IG แล้วก็ TikTok เหมือนกันเลยค่ะ
หนุ่มๆมาจีบกันได้นะแต่ต้องเป็นหนุ่มคมเข้มคิ้วเข้มดั้งโด่งนะ
ไม่ได้นะครับ
ใส่เสื้อสีดำเฮ้ย
ไม่ได้
ไม่ได้คือยังไง
ได้ครับได้
อ๋อ ใครชอบคลิปแบบนี้ เดี๋ยวผมไปส่งน้อง กลับแล้ว
กลับแล้วเหรอ
เนาะ กลับแล้ว
โอ้ลำบากเลยดิ
ใช่กลับแล้ว
แต่ไม่เป็นไรปิด
ก็ฝากไปกดติดตามน้องกันเยอะๆนะครับผม วาจาอะไรที่ล่วงเกินว่าไง
ขอโทษด้วยนะครับ เดี๋ยวไปล่วงเกินใน
โอเค
TikTok ต่อเหรอ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามพวกเราด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
เออ ครับผม
เหนื่อยค่ะ
น้ำมันหวานชื่นใจนะครับแต่หวานไม่เท่าพี่หรอกนะ ทำไมเป็นอย่างนี้ โอเคครับเดี๋ยวเราไปรอดูคลิปในที่ตรง TikTok นะครับทุกคนวันนี้ก็มีความสุขนะครับที่ได้ถ่ายคลิป
ดูดิ
นี่คนอะไรน่ารักขนาดนี้
คนนี้อะไร